ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง จงรอบคอบและเฉลียวฉลาด การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข โรมบทที่ แปด ข้อที่ หก ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เราเห็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจระหว่างพระเยซูและเปโตร พระอาจารย์ได้ตรัสกับเหล่าสาวกอย่างชัดเจนว่า พระองค์จำเป็นต้องเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ยอมจำนนต่อความทุกข์ทรมานด้วยน้ำมือของผู้นำศาสนา ถูกประหารชีวิต และเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม หลังจากนั้นพระคัมภีร์กล่าวว่า เปโตรดึงองค์พระผู้เป็นเจ้าออกมาเพื่อพูดกับพระองค์เป็นการส่วนตัว และเริ่มว่ากล่าวและกำชับพระองค์อย่างรุนแรงว่า อย่าให้เป็นเช่นนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้า จะให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดกับพระองค์ไม่ได้ พระอาจารย์จึงหันไปหาเปโตรและตรัสว่า จงไปให้พ้นเจ้าซาตาน เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา เพราะเจ้าไม่ได้คิดอย่างละอย่างพระเจ้า แต่เจ้าคิดอย่างมนุษย์ มัทธิวบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสาม พระองค์หันความคิดของเปโตรไปที่แหล่งข้อมูลของเขาทันที พระองค์หันความคิดของเปโตรไปที่ฝ่ายวิญญาณ สิ่งนี้บอกความเป็นฝ่ายวิญญาณของพระเยซูได้อย่างมากมาย พระองค์ต้องการให้เปโตรรู้ว่า เมื่อใดที่ข้อมูลมาจากพระเจ้า หรือเมื่อใดที่มาจากมาร เมื่อข้อมูลมาถึงคุณ คุณต้องรู้ว่ามันกำลังมาจากที่ใด มาจากอาณาจักรของพระเจ้า จากมาร หรือจากโลก ซาตานเป็นเจ้าแห่งโลกนี้ ดังนั้นข้อมูลจากโลกจึงถูกซาตานทำให้เสื่อมทราม ยิ่งกว่านั้น คุณไม่ได้เป็นของโลกนี้ ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบเก้า ดังนั้น คุณจึงไม่สามารถดำเนินชีวิตด้วยข้อมูลที่มาจากโลก จงเดินในความเข้าใจและวิจารณญาณ จงอยู่ฝ่ายวิญญาณ ผ่านทางพันธกิจของพระคำและพระวิญญาณ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานความสามารถให้คุณมองเห็น และเดินในน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์เสมอ พระองค์ต้องการให้คุณรอบคอบ ระมัดระวัง สุขุม และแวดระวัง และได้รับการสถาปนาในพระคำของพระองค์ ซึ่งเป็นแสงสว่างที่แท้จริง ที่จะให้การชี้นำและการนำทางแก่คุณ ถ้ามีข้อมูลใดๆที่มาที่ไม่ใช่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า มุ่งที่จะโน้มน้าวคุณออกจากเส้นทางที่ถูกต้อง โดยพระวิญญาณของพระองค์ คุณจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ เมื่อคุณดำเนินตามความจริงแห่งข่าวประเสริฐ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่คำอธิษฐานของเปาโลมีความสำคัญมากสำหรับคริสตจักร ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่เก้า เขากล่าวว่า เพราะเหตุนี้เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์ ในสรรพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ จงกล่าวยืนยันสิ่งนี้สำหรับตัวคุณเองเสมอ จงป่าวประกาศบ่อยๆ ว่าคุณเป็นคนรอบคอบและฉลาด คุณเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์ในสรรพปัญญา และการหยั่งรู้ทั้งหมด ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์เป็นคนรอบคอบ ฉลาด มีความเข้าใจ และเฉลียวฉลาด ไว้วางใจพระองค์สุดหัวใจ ในทุกสิ่ง พึ่งพาในพระคำของพระองค์ และปฏิบัติตามคำแนะนำของพระองค์เท่านั้น ข้าพระองค์หยั่งราก และสร้างพื้นฐานในพระคำ ในพระนามพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์